สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมทุกท่านครับ ผมนายพละวัต ตันศิรินายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม วันนี้ผมมีความรู้สึกเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมากล่าวกับทุกท่านนะครับเนื่องจากวิกฤตของไวรัสโควิด -19 อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่นะครับทำให้เราต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีการในเชิงที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นในการสื่อสารนะครับ อันดับแรกเลยผมต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนช่วยเหลือสำคัญสำหรับกิจกรรม ที่เราสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมได้จัดงานเดินวิ่งครบรอบ 112 ปีโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมที่ผ่านพ้นไป ทุกท่านก็คงจะทราบอยู่ครับว่าสมาคมนักเรียนเก่านั้นเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เป็นส่วนร่วมกันของ ศิษย์เก่าที่จบจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม เพื่อที่จะ นำพาพลัง จากศิษย์เก่าต่างๆนะครับมาช่วยเหลือสร้างสรรค์ให้โรงเรียนพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้ แน่นอนครับว่าณวันนี้นะครับลูกหลานของทุกๆท่านก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมซึ่งในอนาคตข้างหน้าก็ต้องเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมซึ่งก็ต้องมาได้ช่วยเหลือกันในการที่จะกลับมาร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนอย่างแน่นอนนะครับ ผมเองในฐานะของนายกสมาคมนักเรียนเก่าก็อยากจะกราบเรียนว่า ภารกิจของสมาคมนักเรียนเก่านะครับแน่นอนเนี่ยเราก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับทั้งกิจกรรมในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมาคมระหว่างนักเรียนศิษย์เก่าต่างๆนะครับแน่นอนว่าเมื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์เสร็จแล้วเราก็จะได้พลังความร่วมมือนะครับที่จะมาได้ช่วยกันเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนนะครับอย่างปีที่แล้วที่เราจัดเดินวิ่ง 111 ปีไปเนี่ย นะครับเราก็มีเงินบริจาคต่างๆให้กับทั้งโรงเรียนให้กับทั้งมูลนิธิของโรงเรียนนะครับรวมๆแล้วเกือบล้านบาทนะครับแน่นอนว่าใน งาน 112 ปีที่เพิ่งผ่านไปนี้นะครับแน่นอนว่าจากโควิด -19 ที่มีผลกระทบ เราเองก็จะมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งลดลงจากปีที่แล้วปีก่อนเนี่ย111 ปีเราอยู่ประมาณ 8,000 กว่าคนนะครับ 112 ปีเนี่ยเราอยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับแต่แน่นอนว่าก็จะมี ส่วนที่จะสนับสนุนในโรงเรียนเนี่ยในระดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็กำลังสรุปผลการดำเนินงานต่างๆอยู่นะครับอย่างไรก็ตามผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในกิจกรรมต่างๆที่จะได้มีขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ก็จะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากท่านผู้ปกครองนะครับทุกๆท่าน หากมีสิ่งใดที่สมาคมผู้ปกครอง หรือท่านผู้ปกครองนะครับมี มุมมองหรือแนวคิดต่างๆที่จะสามารถทำให้เป็นประโยชน์ได้กับทั้งโรงเรียนและทาง สมาคมนักเรียนเก่า สามารถที่จะช่วยเหลือได้อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยินดีนะครับ สามารถติดต่อและฝากความคิดเห็นไว้ได้ที่ทางโรงเรียนเลยนะครับ เราพร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะสร้างประโยชน์สูงสุดให้เกิดกับโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในความสนับสนุนผ่านทางสมาคมผู้ปกครองครูนะครับ ก็หวังว่าลูกหลานของทุกท่าน ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด -19 ไปได้ด้วยกัน ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ